เอาละครับมา วิเคราะห์ในแต่ละมุมมองนะครับ ของดูคาติ กับสถานการณ์ล่าสุดที่เพิ่งจบการแข่งขันที่ สหรัฐอเมริกาว่าพวกเขายังคงอยู่ในสถานะของเต็งแชมป์โลกไหม จาก ความผิดพลาดแบบง่ายๆของเปโก้ บันยาญ่า ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลครับ ตั้งแต่การทดสอบที่มาเลเซีย มาต่อที่ปอร์ติเมา แล้วก็ในการแข่งขันที่ปอร์ติเมา เปโก้ บันยาญ่าถูกยกเป็นเต็งหนึ่งแบบที่ ไม่ต้องสงสัย คือเขาเก่งมากจริงๆนะครับ คนเก่งอยู่กับรถเก่ง รถที่ดีที่สุด ได้ pole ได้ sprint ได้ main race จากสนามแรกนี่คือการเก็บแต้ม แบบโหดมากอะ และทีนี้ครับ พอเข้าสู่สนาม2ที่อาร์เจนตินา สถานการณ์มันเปลี่ยนครับ พอมีฝนปุ๊บ เปโก้ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยกล้าไม่แลกไม่เสี่ยงมาก แถมมาพลาดล้มอีก ในการแข่งขัน มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะครับ ในการแข่งขันสนามแรกเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ pole นะครับสนามนั้นเนี่ย pole เป็นของมาร์ค มาเกส แต่ว่าทุกคนก็ยังมองเห็นว่าเนี่ยรถแข่งที่ยังมีความเร็ว มากที่สุดในสนามไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันรอบ qualify รอบ sprint และ รอบ main race มีความครบเครื่องมากที่สุด มีฟังก์ชันนะครับมีฟังก์ชันให้เลือกใช้ได้หลากหลาย มีโหมดในการ setting ที่เลือกแล้วว่าเหมาะทั้งกับการ qualify การ sprint แล้วก็การแข่งขันรอบ main race นั่นก็คือรถดูคาติ ของเปโก้ บันยาญ่า บวกกับนักแข่งที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกรูปแบบได้ณตอนนี้บันยาญ่าคือคนที่น่ากลัวที่สุด ในรถแข่งเบอร์หนึ่งและตำแหน่งเต็งหนึ่ง ก็ยังไม่ไปไหนจากเขา นะครับแต่ความผิดพลาดในสนามล่าสุด ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ ทำให้สถานการณ์ของดูคาติแล้วก็เปโก้ บันยาญ่าเนี่ย ดูเหมือนจะมีความสั่นคลอนเล็กน้อย ก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่สหรัฐอเมริกานะครับ ดาวิเด ทารอสซี่ออกมาพูดว่า เปโก้ทำพลาดครั้งใหญ่ ในการแข่งขันที่อาร์เจนตินาคือขี่เกิน limit แล้วก็พลาดล้ม ทารอสซี่บอกว่าเขาเชื่อว่าเปโก้เนี่ย เป็นคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาด เอาง่ายๆคือเอาความผิดพลาดมาสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองแล้วก็ comeback กลับมาได้เก่งที่สุดคนหนึ่ง แต่ พอเข้าสู่การแข่งขัน ที่สหรัฐอเมริกาครับ มันมีบางอย่าง ที่เข้าไปอยู่ภายในจิตใจของเปโก้ บันยาญ่าคือ อาจจะเป็นความมั่นใจในตัวรถมากเกินไป เพราะทำได้ทุกอย่าง จากการให้สัมภาษณ์ของเขาคือ ตลอดทั้งสุดสัปดาห์เนี่ย เขามีอาการกริปหน้าหาย อยู่บ่อยครั้งแต่เขาบอกเขาก็จัดการมันได้หมดเลย นะครับ ขับในความเร็ว เพื่อที่จะเอา time attack ก็ทำได้สบายๆขับในความเร็วรอบ sprint แบบนั้นก็ทำได้สบาย ขับจำลองการแข่งขัน เพื่อลอง race pace ระยะยาวก็ทำได้แบบสบายๆเขาบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ในความควบคุมของเขา แต่การผิดพลาดการพลาดล้มเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาเองเขาก็ยอมรับไม่ได้ จนท้ายที่สุดครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันจะถูกส่งต่อไปยังทีมวิศวกรแล้วก็ได้เอากลับมาพูดคุยกันซึ่งผมเชื่อว่ามันจะไม่ถูกเผยแพร่ ออกมาจากการให้สัมภาษณ์ของเปกโก้หรือจากดูคาติแน่นอน มันจะอยู่ภายในทีมของพวกเขา แล้ว เปกโก้ครับหลังจากนั้นข้ามมา1วันออกมาขอโทษทีมเพื่อลด อุณหภูมิ เพื่อลด ความหม่นหมองนะครับความอึดอัดภายในทีมลง เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย นักแข่ง หรือทีม ต่างคนต่างก็บอกว่า ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบแล้ว แต่หาจุดที่ผิดพลาดไม่เจอนะครับ การทำงานต่อไปในสนามหน้ามันจะทำกันด้วยความไม่สนิทใจ เมื่อทุกอย่างมันถูกคลี่คลายนะครับ พอเข้าสู่การแข่งขันในโซนยุโรปเนี่ย ดูคาติยังคงถูกมองว่าจะเป็นรถที่เร็วที่สุด และรถที่สมบูรณ์แบบที่สุดในสนามอยู่ โดยเฉพาะรถ GP23 ของเปโก้ บันยาญ่า ส่วนตัวผมมองว่าเขายังเป็นเต็งหนึ่งอยู่เสมอนะครับ ปีที่แล้วเปโก้ บันยาญ่าพลาดในช่วงแรกเยอะมาก ครึ่งฤดูกาลเนี่ยตามอยู่ ก่อนที่จะได้คะแนนตีตื้นมาในสนามแอสเซนที่กวาตาโร่ล้มเนี่ย ก่อนหน้านั้นตามอยู่91แต้ม แล้วเขามาพลิกสถานการณ์ได้ในช่วงท้ายนะครับ แล้วก็ได้คะแนนมาจากที่แอสเซนด้วยเนี่ยกลับมาเป็นแชมป์โลก และปีนี้เนี่ย การเรียนรู้จากความผิดพลาดของเปโก้ บันยาญ่า น่าจะยังเป็นจุดเด่น และก็ยังคงอยู่ในตัวเขาอยู่ ผมเชื่อว่า ความผิดพลาดในสนามนี้นะครับมันจะทำ2สนามติดต่อกันเนี่ยมันจะทำให้เขาต้องกลับมาทำงานแบบรอบคอบมากขึ้น เปโก้ร้องขอให้ทีม ลดฟิลเตอร์บางอย่าง เพื่อที่จะให้เขารับรู้อาการของรถมากขึ้น ตรงนั้นผมว่าดูคาติรับฟังเขา จะไปจัดการยังไงนั่นเป็นส่วนของทีม แต่ที่เหลืออยู่เนี่ย การลุ้นแชมป์โลกที่เหลืออยู่นะครับคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุด จะไม่ใช่ทีมอื่นๆจะเป็นรถแข่งดูคาตินี่แหละ ในช่วงแรกๆนะครับผมมองว่ารถแข่งที่น่าจะเข้ามาสู้ แล้วก็ทำให้บัลลังก์ของเปโก้ บันยาญ่าสั่นคลอนนะครับหลังจากนี้เนี่ยอย่างน้อยๆดูคาติอีก 3 4 5 คันเนี่ย มีโอกาสได้ขึ้นมาเป็นผู้ชนะได้หมดเลย ลูก้า มารินีครับ ผลงานดีแล้วก็ได้ขึ้นโพเดียมแรกมาแล้ว มาโก เบเซคีชนะมาแล้วและตอนนี้เป็นจ่าฝูงบน championship point เอเนีย เบสเซนี่การกลับมา จะเป็นอย่างไรเราต้องรอติดตามดู แต่ทุกท่านก็เห็นแล้วว่าเอเนีย บาสเซนี่เนี่ยขี่รถดูคาติ GP22 ได้แข็งแกร่งมากแล้ว GP23 เขากำลังเรียนรู้นะครับก็ดันมาเจ็บซะก่อน อีกคนหนึ่งผู้มาใหม่ครับอเล็กมาเกส สนามที่แล้วดูสภาพร่างกายไม่ค่อยดี อ้วกหรือว่าอาเจียนในหมวกกันน็อกรอบ sprint นะครับแล้วการแข่งขันรอบ final โดนมาชนเข้าใส่อีก แต่ผมมองว่าเนี่ย 4-5 คนนี้ครับรวมไปถึงฮอเก้มาตินแล้วก็โยฮันซาโก้พร้อมจะเป็นตัวสอดแทรกได้หมดเลย แต่ช่วงเริ่มต้นครับซาโก้ดูจะมีปัญหา เยอะมากที่สุดในเรื่องของ race pace เขาอาจจะ ยังอยู่ในขั้นตอนการทำงาน กับรถแข่งที่ได้ทดลองชิ้นส่วนบางสิ่งบางอย่าง เพื่อป้อนข้อมูลให้กับ <coughs> เพื่อป้อนข้อมูลให้กับทีมโรงงานนะครับ ซาโก้จะได้รับบทบาทนั้นซึ่งมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยผลงานยังไม่โดดเด่นสักที แต่หลังจากนี้ไปครับพอเข้าสู่โซนยุโรปเนี่ย ผลงานของเปโก้ บันยาญ่า จะเป็นอย่างไรนะครับมันจะเป็นตัวชี้วัดเส้นทางอนาคตว่าใครจะเป็นแชมป์โลกณตอนนี้นะครับ อยู่ที่เปโก้ อยู่ที่ดูคาติ ว่าจะยืนระยะได้ไหมพวกเขาได้เปรียบคู่แข่งเยอะมาก ทั้งรถที่มันคงที่มากๆนะครับ เปโก้ก็อยู่ในจุดที่ดีที่สุดแต่ความกดดันหรือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละที่มันจะทำให้รถแข่งของดูคาติทีมโรงงานเนี่ย เจอปัญหาใหญ่ได้นะครับ การต่อสู้ในฐานะแชมป์โลกนะครับในฐานะเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อาจจะเป็นดาบสองคมอย่างแรกความสมบูรณ์แบบ อย่างที่สองการมองว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก อย่างที่สามแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามา อย่างที่สี่คือ อันนี้สำคัญสุดคือความชะล่าใจ สนามที่แล้วเนี่ย อาจจะเกิดจากความชะล่าใจของเปโก้ บันยาญ่า ที่ทำให้ตัวเขาเอง ขี่แบบ ไม่ได้วางแผน ขี่แบบใช้แผน คือพุชตั้งแต่แรกเพื่อที่จะทิ้งห่างออกไปเพราะมั่นใจในความเร็วมาก ความผิดพลาดหรือว่าตรงนี้มันก็เลยมานะครับดังนั้นผมเชื่อว่าเปโก้จะกลับมา และก็จะกลับมาเป็นตัวของเขาเอง ก่อนที่จะเป็นแชมป์โลก ถ้าเขาทำไม่ได้นะครับ ถ้าเขาทำแบบนั้นไม่ได้นะ เขาจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้แหละนะครับจะเจอความผิดพลาดแบบที่อาร์เจนตินา จะเจอความผิดพลาดแบบที่ออสติน ความผิดพลาดแบบไม่น่าเกิดขึ้น ถ้าเปโก้ ถอยตัวเองลงมาได้อีก step หนึ่งนะครับลดความชะล่าใจลงไปเนี่ย มันจะทำให้ตัวเขาเองนะครับ อยู่ในจุดที่น่ากลัวมากๆเลยฤดูกาลนี้ ก็มาติดตามกันดูนะครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.